สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ วันนี้เจอกันในวิชาภาษาไทยบทที่ 7 เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ ที่ผ่านมาเราเรียนเนื้อหาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อจากเนื้อหาเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 67 นะคะ หน้าที่ 67 เราจะมาเริ่ม ฝึกอ่านกันที่หน้า 67 กันนะคะ ในวันนี้นะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะที่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นั้น ให้นักเรียน อ่าน ออกเสียงพยัญชนะนะคะ อ่านเขียนพยัญชนะเรามาออกเสียงพยัญชนะกันก่อนนะคะ คอ งอ ชอ ซอ ยอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ฮอ ต่อไปมาอ่านสระนะคะ สระอะ อ่านว่าอะ สระอิ อ่านว่าอิ สระอึ อ่านว่าอึ สระอุ อ่านว่าอุนะคะ ต่อไปมารู้จัก รูปและชื่อวรรณยุกต์กัน วรรณยุกต์ ตรี เรียกว่าไม้ตรี วรรณยุกต์จัตวา เรียกว่าไม้จัตวานะคะ เอาละค่ะ เปิดมาที่หน้าต่อไปหน้าที่ 68 นะคะ เราจะมาอ่านแจกลูกคำ เริ่มจากสระอะกันก่อนนะคะ เอามือชี้ที่พยัญชนะนะคะก อะ กะ จอ อะ จะ ตอ อะ ตะ บอ อะ บะ ปอ อะ ปะ อ อะ อะ ต่อไป นะคะ เป็นชุดต่อไปนะคะ ชี้ที่พยัญชนะต้น ชี้ที่สระ แล้วก็ชี้ที่คำให้ตรงกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยค่ะ ขอ อะ ขะ ชอ อะ ชะ ถอ อะ ทะ ผอ อะ ผะ สอ อะ สะ หอ อะ หะ สังเกตว่าชุดที่2นี่จะเป็นสระเสียงสูงนะคะ ต่อไปชุดที่3จะเป็นสระ เสียงต่ำนะคะ สระต่ำ อักษรต่ำขอโทษนะคะ ชี้ที่พยัญชนะต้น ชี้ที่สระ แล้วก็ชี้ให้ตรงกับคำนะคะ พร้อมกัน 1 2 3 คอ อะ คะ ชอ อะ ชะ ทอ อะ ทะ นอ อะ นะ มอ อะ มะ มอ อะ มะ ลอ อะ ละ นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านแจกลูกคำของสระอิกันนะคะ มาเริ่มต้นที่ชุดอักษรกลางกันก่อนนะคะ อักษรกลาง เอาชี้ที่พยัญชนะต้น ชี้ที่สระ และชี้ที่ตรงให้ตรงกับคำนะคะ พร้อมกัน 1 2 3 ก อิ กิ จ อิ จิ ต อิ ติ บ อิ บิ ป อิ ปิ ป อิ ปิ อ อิ อิ นะคะ ต่อไปมาที่ชุดที่2เป็นสระ เป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรสูง นะคะ ขอ อิ ขิ ชอ อิ ชิ ถอ อิ ถิ ผอ อิ ผิ สอ อิ สิ หอ อิ หิ ต่อไปชุดที่3นะคะ อักษรต่ำนะคะ คอ อิ คิ ชอ อิ ชิ ทอ อิ ทิ นอ อิ นิ มอ อิ มิ ลอ อิ ลิ นะคะ ต่อไปนะคะ สระอึค่ะ ชี้ที่พยัญชนะต้น ชี้ที่สระและชี้ที่คำนะคะ เริ่มเลยค่ะ กอ อึ กึ จอ อึ จึ ตอ อึ ตึ บอ อึ บึ ปอ อึ ปึ อ อึ อึ นะคะ ต่อไปชุดที่2 ขออึขึ ชออึชึ ถออึ ถึ ผอ อึผึ สออึสึ หอ อึหึนะคะต่อไปชุดที่3คออึคึชออึชึ ทออึทึ นออึนึ มออึมึ ลออึลึนะคะ เอาละค่ะต่อไปสระอุนะคะ ชี้ที่พยัญชนะต้นชี้ที่สระและชี้ที่คำนะคะพร้อมกัน1 2 3ก อุกุ จ อุ จุ ต อุ ตุ บ อุ บุ ป อุ ปุ อ อุ อุนะคะต่อไปชุดที่2ขอ อุ ขุ ชอ อุ ฉุ ถอ อุ ถุ ผอ อุ ผุ สอ อุ สุ หอ อุ หุต่อไปชุดที่3คอ อุ คุ ชอ อุ ชุ ทอ อุ ทุ นอ อุ นุ มอ อุ มุ ลอ อุ ลุนะคะสังเกตว่า สระทั้งพยัญชนะต้นทั้ง3ชุดนั้นจะ เป็นคนละเสียงกันนะคะ ชุดแรกจะเป็นอักษรเสียงกลางชุดที่2จะเป็นอักษรสูงชุดที่3จะเป็นอักษรต่ำเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนสะกดก็ออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ ในส่วนของหนังสือภาษาพาทีมีแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูการบ้านในหนังสือทักษะภาษากันนะคะ
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่3นะคะเราทำหน้าที่2มาแล้ว ต่อไปนะคะ นักเรียนมาทำหน้าที่3นะคะ หน้าที่3ก็คือว่าอันดับแรกให้มาทำข้อที่3อ่านคำชี้แจง ดูภาพและเขียนคำใต้ภาพนะคะ จากภาพนี้แสดงสื่อถึงอะไรนะคะ หลังช้างใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หลังจากในเนื้อเรื่องภูผาอาบน้ำให้ใบบกใบบัวเขาถูอะไรบ้าง ถูหลัง ถู หู ถูงวง ถูขา เราก็เขาให้คำว่าถูมาแล้ว นักเรียนก็เติมคำว่า
หลังคำว่าหูคำว่างวงและคำว่าขาลงไปด้านหลังนะคะต่อไปข้อที่4เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้องเขาให้คำมาให้คำว่าอะไรบ้างนักเรียนต้องอ่านก่อนนะ หัดอ่านหัดสะกดเองเพราะว่าคุณครูสอนให้อ่านมาแล้วนะคะอ่านเสร็จแล้วนักเรียนเอาคำมาเติมลงในประโยคให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ให้ตรงกับเนื้อหาที่เราอ่านในหนังสือทักษะภาษาในบทที่ 7 มาอย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 ใบโบกใบบัว แล้วก็เว้นช่องว่างไว้ลงแช่ตัวใบโบกทำไมคะในเนื้อเรื่องใบโบกใบบัวคูเข่าลงแช่ตัวแล้วก็เอาคำว่าคูเข่ามาเติมนะคะ ในข้อที่4เนี่ยมีทั้งหมด7ข้อย่อยนักเรียนก็ทำในข้อที่4นะคะคือโทษนะคะข้อที่4ใหญ่มีทั้งหมด7ข้อย่อยนักเรียนก็ทำให้ครบแล้วก็มาทำข้อที่5ด้วยข้อที่5ให้ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องแล้วนำมาเติมในช่องว่างเราอ่านโจทย์อย่างเช่นภูผาชะโงกดูที่อะไรคะจากในเนื้อเรื่องภูผาชะโงกดูที่หน้าต่างใช่ไหม แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเติมคำว่าหน้าต่างลงไปในช่องว่างนี้แต่ด้านล่างเขามีคำว่าหน้าต่างมาให้เห็นไหมคะในวงเล็บเนี่ย ทั้งสองคำเนี่ยอ่านว่าหน้าต่างทั้งคู่แต่คำว่าหน้าต่างที่ถูกต้องจริงๆแล้วเขียนอย่างไรนักเรียนดูจากในเนื้อเรื่องได้นะคะนักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องคำว่าหน้าต่างนะคะแล้วนอกจากขีดเส้นใต้แล้วก็เอาคำนั้นมาเขียนลงให้ถูกต้องในประโยคด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับการบ้าน วิชาภาษาไทย วันนี้ก็มีแค่2หน้านะคะก็คือหน้าที่3กับหน้าที่4นะคะทำถึงข้อที่5นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยแค่นี้นะคะ ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ